สวัสดีครับ คนริมโขงครับ คนริมโขงมื้อนี้ก็มาเปลี่ยนน้ำบ่อปลาดุกรัสเซียนะครับ ปลาดุกรัสเซีย เหลือประมาณหกสิบ หกสิบกว่าตัวเนี่ยนะครับ หกสิบสองตัว ไอ้ ตัวใหญ่กันใหญ่กว่าหมูเลยครับนี่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ยังก็มีตัวหน่อยที่ใหญ่กว่าท่านหมูนะครับ สองสามตัว บ่อนี้ ขนาด กว้าง เม็ดคูณเม็ดครับ ก็ลึกลงสามสิบเซน ก็เอาปลาลงร้อยโตครับเหลือหกสิบกว่าโตหกสิบสองโต ตอนนี้ระบายน้ำออกแล้วเดี๋ยวจะเปิดน้ำใส่ได้ครับอันนี้ ปลาดุกรัสเซียปลาดุกรัสเซีย ใหญ่เร็วกว่าปลาดุกบิ๊กอุยอยู่ครับ น้ำมันเน่าดูครับสงสัยให้อาหารมันหลายโพดแล้วก็มันกินบ่เบิด โอ้โห เสียงปลาดุกอัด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  อุ้ยอันตรายครับเงียงปัก เดี๋ยวเปิดน้ำใส่ครับบัดนี้ อืมเปิดน้ำใส่แล้ว เพิ่นได้น้ำใหม่ดินขนาด โอ้โอ้โอ้ โอ้ยได้น้ำใหม่ดินขนาดครับ โอ้ตัวใหญ่สองตัวสามตัวครับ บุยบุย น้ำก็เป็นน้ำบาดาลครับ น้ำบาดาลที่สูบขึ้นมาแล้วเก็บไว้ในแท็งครับ นี่เป็นท่อระบายครับที่เฮ็ด งบสามสิบห้าบาท ท่อระบายน้ำมีหม่องเปิดปิดมีวาล์วเปิดปิด เดี๋ยวปล่อยไหลน้ำเสียออกก่อนครับเดี๋ยวจังปิด ได้น้ำใหม่กระซืนครับปลาดุก ครับ สำหรับมื้อนี้ก็เปลี่ยนน้ำปลาดุกรัสเซียครับก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ